อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คิดว่าจะมากระตุ้นด้านการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะเพราะว่าค่าโรงแรมค่าที่พักเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการค่าธรรมเนียมเสียภาษีต่างๆนะครับล่าสุดนี้ครม.ครับเขาเคาะนะฮะยกเว้นค่าธรรมเนียมธุรกิจโรงแรมปีละ
ครับ
สี่สิบ บาทต่อห้องพักนะครับอีก สอง ปีด้วยกันครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วยบรรเทานะครับความเดือดร้อนของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่ได้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ นายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าคณะรัฐมนตรีครม.อนุมัติหลักการร่างกฎหมายยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับการประกอบธุรกิจโรงแรมครับซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการขยายระยะเวลาการยกเว้นค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรมให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมปีละ สี่สิบ บาทต่อห้องพักนะฮะเป็นเวลา สอง ปีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
แน่นอนครับว่าในการยกเว้นค่าธรรมเนียมในครั้งนี้รัฐเองก็สูญเสียรายได้เข้ามานะครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเศษๆต่อปี โดยพิจารณาจากจำนวนห้องพักของโรงแรมประจำปี หกเจ็ด นะครับจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ห้อง ยกเว้นอัตราค่าธรรมเนียมดังกล่าวเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนครับของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม